ในลักษณะของอาการปัสสาวะนะครับถ้าปัสสาวะไม่พุ่งปัสสาวะกระปิดกระปอยพวกนี้นะครับน่าสงสัยหรือว่าน่ากังวลในเรื่องของตัวต่อมลูกหมากโตนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับมะเร็งลูกหมากนะครับ มะเร็งลูกหมากเนี่ยแยกกันไปเลยอย่างที่บอกนะครับส่วนสีของปัสสาวะนะครับสีจางสีเข้มนะครับอันนี้ไม่มีผลอะไรมันเป็นแค่ปริมาณการดื่มน้ำเฉยๆนะครับแต่ถ้าปัสสาวะมันดูเป็นสีแดงเป็นเลือดนะครับหรือว่าเป็นลักษณะเหมือนน้ำล้างเนื้ออันนี้หมอแนะนำให้รีบเข้ามาตรวจนะครับ หลักๆครับง่ายที่สุดครับทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปหาอาหารเสริมไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาบำรุงอะไรนะครับแล้วก็พอถึงเกณฑ์อายุครับในปัจจุบันนี้เกณฑ์อายุประมาณสัก45 ปีแล้วก็แนะนำให้เริ่มมาคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากกันและก็เข้ามาคัดกรองตามระบบนะครับอันนี้ก็ช่วยให้เราเรียกได้ว่ารีบเจอรีบรักษามีโอกาสหายขาดได้นะครับผม แน่นอนครับ บุหรี่นะครับแล้วก็สุราเนี่ยนะครับมีผลทำให้เกิดโรคหลายหลายโรคเลยนะครับรวมถึงตัวมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดได้หยุดนะครับใครที่ยังไม่เริ่มก็อย่าไปเริ่มนะครับแล้วก็คนที่เริ่มไปแล้วนะครับรีบหยุดตั้งแต่ตอนนี้นะครับมันก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดมะเร็งแล้วก็อีกหลายหลายโรคเลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องตื่นมาปัสสาวะกลางคืนนะครับก็บ่งบอกได้หลายเรื่องเลยนะครับหลายโรคเลยแต่หลายคนอาจจะเข้าใจว่าอ๋อฉันทานน้ำเยอะก็เลยต้องตื่นมาปัสสาวะกลางคืนซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันมีหลายๆโรคที่ซ่อนอยู่นะครับหลักๆเลยเรื่องแรกที่เข้าใจว่าดื่มน้ำเยอะแล้วจะต้องมาปัสสาวะกลางคืนอันนี้ก็มีส่วนที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเราก็มีโรคอื่นๆด้วยนะครับโรคที่พบบ่อยๆเลยอันแรกเลยคือเรื่องของเบาหวานนะครับเพราะว่าเบาหวานเนี่ยจะต้องมีปริมาณปัสสาวะที่เยอะกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับเรื่องถัดมาครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชายนะครับก็คือตัวต่อมลูกหมากโตนะครับเพราะว่าตัวต่อมลูกหมากเนี่ยมันทำให้ขัดขวางการออกของปัสสาวะมันทำให้ปัสสาวะมันค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเยอะพอเราจะต้องรับปัสสาวะใหม่เข้ามาในกระเพาะปัสสาวะก็รับได้นิดเดียวก็จะปวดปัสสาวะอีกแล้วก็ต้องไปปัสสาวะอีกแล้วนะครับส่วนในโรคอื่นๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มโรคที่มันมีการทำให้กระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยมันเล็กลงนะครับอย่างเช่น โรคที่เกี่ยวกับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับหรือว่าคนที่เป็นนิ่วนะครับเพราะนิ่วเนี่ยมันไปแย่งที่อยู่นะครับทำให้ปัสสาวะเราเข้ามาได้น้อยลงหรือกระทั่งกลุ่มที่เป็นเนื้องอกในตัวกระเพาะปัสสาวะกลุ่มนี้ก็ทำให้ปัสสาวะบ่อยแล้วก็มีปัสสาวะกลางคืนได้ครับ